ภาพที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่ฉากหนึ่งในละครของ Exact นะฮะ แต่เป็นชีวิตจริงของคุณบอยและคุณปริมครับ ซึ่งทั้งคู่ได้พบรักกันเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว และหลังจากที่ดูใจกันประมาณ สอง ปี ทั้งคู่ก็ประกาศแต่งงานกัน หลังจากนั้นไม่นานครับ ครอบครัวนี้ก็ได้ต้อนรับลูกสาวน่ารักถึงสองคน ในบ้านหลังใหญ่ที่มีทั้งพ่อแม่ลูก น่าจะบอกถึงความหมายการใช้ชีวิตคู่ของทั้งสองคนได้อย่างชัดเจน แต่ถึงอย่างนั้น ครอบครัวอันอบอุ่นกลับต้องเจอมรสุมข่าวลือต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งงานบังหน้า รวมถึงเรื่องซุบซิบสารพัดเรื่อง แต่ผมเชื่อเลยครับว่าตอนนี้ทั้งคุณบอยและคุณปริม พร้อมที่จะตอบคำถามเหล่านั้น ให้คนไทยทั้งประเทศได้หายข้องใจสักที
เวลาคุณแต่งงานด้วยกันทั้งคู่แล้วเนี่ยแต่พี่บอยก็ยังมีข่าวมากมายเลยเนี่ยอย่างเช่นเรื่องกิ๊กกับบี้ซื้อคอนโดให้สิงโตคุณหัวเราะหรือคุณคุยกันไหม
ก็คุยนะคะ บางช่วงก็แบบปี๊ดมากรำคาญแบบ
อืม
พูดอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ย คือไปในกลับมากับบี้ไปเมืองนอกด้วยกันพี่บอยอย่างเงี้ยไปกลับมากับบี้ไม่เห็นมีข่าวบี้กับสาวแก่เลย พี่แบบ
อ่า
บี้กับพี่บอยแล้วก็แบบว่าเออ
ข่าวมันอาจจะไม่สนุก
เออ
ถ้าเป็นสาวแก่
เออแต่สาวแก่มันก็ยังมันก็ยังมีสีสันหน่อยนะไม่ใช่สาวธรรมดาอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีอะไรที่มันเขียนแบบ
อ่า อ่า
แต่งขึ้นมา มันจะมีซอที่ทุกคนรู้จักอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วเขียนขึ้นมาที่บอยเขาก็ไม่อ่านมีคนมาบอกเขาเขาก็ไม่อ่าน แล้วที่ความที่แบบหาเรื่องไง
อ่า
ก็ไปเปิดอ่าน โอ้โห จิตตกมากเลยอะ
อ่า
แบบ เป็นอะไรเนี่ยทำไม เป็นสื่อมีสื่อในมือเขียนอะไรก็ได้ นั่งเทียนแต่งเรื่องที่มันแบบ
อืม อืม
มันไม่รู้จะพูดว่ายังไงอะ
เวลาสื่อบางสื่อเนี่ยเขาเขาถ่ายทอดออกมาเหมือนกับว่าคุณเป็นภรรยาที่น่าสงสารมากอยู่บ้านไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเลยอะไรเงี้ยเออตอนเรารู้สึกยังไงอ่ะ
ก็ถ้าคนที่รู้จักก็จะว่าเป็นไปกองตลอดเวลาไม่ได้ไปเช็คนะคะ
อืม
แต่คือแบบพี่บอยเขาไม่มีเวลา เพราะนั้นเราก็จะถ้าเรามีเวลาเราก็แวะไปเอาอาหารไปส่งที่กองอย่างเงี้ยหรือเอาลูกไปเล่นที่กองเขาจะได้เห็นได้อะไรทุกสิ่งอย่าง เพราะฉะนั้นคนที่กองก็เห็นเราไปอยู่แล้ว ไม่ใช่เราแบบ innocent อยู่กับบ้านไม่รู้เรื่องอะไรเลย มันก็ไม่ใช่ไง
เห็นเขาเป็นผู้กำกับฝีมือดี กำกับนักแสดงคนโน้นคนนี้ให้แสดงออกมาด้วยแรงจาก inner ข้างใน วู้ดดี้ก็อยากรู้แหละครับว่า แล้วกับคุณปริมเองแหละฮะ คุณบอยเคยกำกับคู่ชีวิตคนนี้บ้างไหม
ถ้าในกองถ่ายเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบกำกับคน ถูกไหมครับให้เล่นอย่างว่าโอ้มันมันต้องจูบอย่างนี้มันต้องอินแบบนี้เนี่ยแต่ในชีวิตจริงเนี่ยเขา แรงนะ
เขา definition
หมายถึงว่า
คำนิยามของคำ
เขาจัดหมายถึงว่าเขาเขารักแบบเขาเขาอินเมื่อเวลาเขาจะกอดหรือจะจูบหรือคือ
อ๋อเขาจะเป็นคนที่แบบว่าเดินเข้ามาจับมือหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจูบอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาเขาจะทำแต่เราก็จะเป็นแบบดันๆออกไปอะ
อ่า อืม อืม อ่า
ไป กันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เหนื่อยแล้ว
อ่า
โน่นหมายถึงว่าเวลาคนเยอะๆอ่ะ
อ่า
คนเยอะๆเราก็จะแบบว่ากันๆหน่อย
ไม่ต้องกดเยอะคุณก็ เหนื่อยแล้ว
เป็นภรรยาถกลเกียรติที่ต้องอดทนไหม
เป็นเมียพี่บอยต้องอดทน
อ่ะสุดท้ายนี้ผมไม่ได้ไปงานแต่งก็เลยไม่เห็นแต่อยากจะเห็นอีกครั้งหนึ่งเพราะพี่บอยเขาเป็นคนโรแมนติกมากอยากเห็นพี่บอยหอมแก้มพี่ปริมให้วู้ดดี้ดูหน่อยได้ไหมจริงๆเห็นแต่หอมแต่ลูกไงแต่ไม่เคยเห็นหอมภรรยาให้ดูเลย
เดี๋ยวเราเอารูปให้ดูเลย
please please สักครั้งหนึ่งได้ไหม ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
อะไรล่ะเนี่ยอะไรล่ะเนี่ย
ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายในโทรทัศน์
ทำอะไรในโทรทัศน์
อ่า อ่านิดหนึ่งนิดหนึ่งทำเป็นทำอายทำเป็นเขินทำเป็นเขิน
เอาเร็ว
เอา
เร็วๆพี่บอยอ่ะมา
เอามาเร็วๆ
อ่า
เคลียร์ประเด็นสงสัยคาใจกันไปแล้ว ได้เวลาลงมือรับประทานอาหารกันแล้วครับ ซึ่งพออาหารเสิร์ฟปุ๊บ งานนี้ไม่มีใครยอมใคร ตั้งหน้าตั้งตาทานลูกเดียวครับ ก็อาหารฝีมือของคุณปริมนั้นอร่อยสักขนาดนี้แหละครับ ถึงว่าทำไมบรรดานักแสดง Exact ถึงได้แห่มาบ้านคุณบอยกันเพียบอย่างนี้ครับ ทานกันไปสักพักก็ได้เวลาคุยกันต่อครับ
เรามาพูดถึงนี่ดีกว่าเมื่อกี้พูดถึงพี่บอยแล้วพูดถึงกัปตันก่อนดีกว่าเป็นคนยังไงเขานิ่งมากเหมือนเขาไม่มีความซนความดื้ออะไรอยู่ในตัว
เออมีอยู่บางช่วงที่บอกว่า กัปตัน เอ่อดีเกินไปแล้วล่ะมันจะมันจะหลับอยู่แล้วล่ะ
เออ เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยบางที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 ต้องคอยบอกไม่เวลาพอพอพอนั้นแล้วบางทีแบบเล่นละครแล้วมันพลังพอพลังมันไม่ออกเพราะว่าแบบอ๋อโอเคพอแล้วล่ะได้ละอะไรอย่างเงี้ยบอกไม่ได้ บอกคนดูก็ไม่พอไง
มอสอะครับมอสอะฮะ
มอสเหรอครับ
ว่า จุดที่เซนซิทีฟในตัวคนนี้คืออะไร
มันหลายจุดนะ
อ่า
แต่มีอยู่จุดหนึ่งที่แบบ ที่น่าสนใจมากชาติบ้านเมือง เห็นเขาอย่างเงี้ยนะ ชารีฟนี่คือแบบ เมื่อไหร่ร้อง เพลงปณิธานในในฟ้าจรดทรายแล้วมันเกี่ยวกับชาติบ้านเมือง เขาเขาไปเลยล่ะ เขาน้ำตาคลอเลย
คนไหนเจอระเบิดมากสุดอะระเบิดถกลเกียรติอะ
ถ้าถ้าทำงานเหรอผมว่านี่
ใช่ไหมเคี่ยวเราต้องเค้นสุดนะนะ
ผมว่านะ ผมว่าใช่ป่ะ
ใช่ผมไม่เคยผมไม่เคย
ก็ต้องบี้
นี่น้อยนี่น้อยนี่น้อย
เจอนะ ไม่เคยเจอนะ
เพราะต้องบี้เขาทำงานสมชื่อมันต้อง
นี่อันนี้เราอันนี้
ไม่เคย
บี้
เยอะ
เจอเลยผมไม่เคยเจอ
บี้
เนี่ยเยอะอันนี้เยอะสุด
ทนนะคุณอะ
ครับ
ทนเนาะ
อ๋อถ้าไม่ทนก็ไม่มีกิน
ถูกต้องถูกต้อง ไม่ทนก็จะไม่มี
ไม่หรอกเพราะว่าเพราะว่าอ่าถ้าให้พูดกัน จากถ้าเกิดพูดถึงวันที่เริ่มต้น ถ้าพูดถึงเรื่องการแสดงแล้วเขาเป็นคนที่ด้อยที่สุดในสามคนคือคือไม่รู้อะไรเลยคือแข็งโป๊กคนนี้เขาธรรมชาติมาคนที่อยู่นี่ก็ธรรมชาติมา
อ่ะ ครับ อ่า อ่า
คนนี้ความธรรมชาตินี่คือ คือคือหินนะฮะ
เล่นเป็นธรรมชาติแต่นี่เป็นธรรมชาติของหิน
ไม่ธรรมชาติ
คือเล่นเป็นหินด้วยง่าย
นะครับเพราะเพราะนั้นเพราะนั้นตรงนี้ผมว่ามันบางทีเราก็หงุดหงิดแล้วก็เลยว่าไอ้ด้วยไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ย
โดน
เสร็จสิ้นมื้อนี้ก็อิ่มหนำสำราญกันทั่วหน้าครับแต่หน้าที่ของผมยังไม่จบฮะ เพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่ผมอยากจะฟังคำตอบจากปากของบอย ถกลเกียรติวีรวัฒน์ ห้ามเปลี่ยนช่องเด็ดขาดครับเพราะผมและคุณบอยจะมาเปิดใจคุยกันทุกเรื่องทุกประเด็น
หลายครั้งที่เขาบอกว่าคุณจะ อาจจะมีสองมาตรฐานเลือกปฏิบัติกับนักแสดงคนอื่นยอมรับไหมครับบางทีเรา favor บางคน
รวมถึงความในใจที่ผมไม่เคยบอกให้ใครฟังมาก่อนอดใจรอสักครู่ครับ
กล้องเดียวอะไรล่ะใช่แต่มันยิงมาจากทางนั้นจัดไฟใหม่หมด
นี่แหละครับเบื้องหลังการทำงานของบอย ถกลเกียรติเพราะการทำงานที่สุดแสนจะเข้มงวดของคุณบอยอย่างนี้แหละครับถึงทำให้หลายคนร่ำลือกันว่าคุณบอยเป็นผู้กำกับที่ดุมาก เรื่องนี้จะจริงแค่ไหนไปถามเธอคนนี้กันดูครับ
เหมือนกับที่ทุกคนเห็น <laughs> คือแบบทั้งเข้มงวดทั้งสนุก มีหลากหลายรสชาติมากนะสำหรับพี่บอย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือความตั้งใจทำงาน เวลาที่เขาจะทำอะไรออกมาเนี่ยเขาจะค่อนข้างเต็มที่กับทุก ๆ อย่าง แล้วก็ให้ให้ความกระจ่างในในเวลาทำงานค่อนข้างเยอะหมายถึงว่าจุดมุ่งหมายในการทำเรื่องนี้คืออะไรต้องการเห็นมันเป็นยังไง แล้วก็ต้องการให้มันไปถึงตรงไหนอะไรเงี้ยเขาจะค่อนข้างชัดเจนค่ะ
คนเขาจะบอกว่าถกลเกียรติวีรวรรณเนี่ยเป็นคนซึ่งมีอัตราอีโก้สูงมากในการทำงาน
ผมอีโก้สูงเมื่อไหร่งานผมเจ๊งอย่างที่ผมผมทำละครเรื่องแรกนางฟ้าสีรุ้งสามหนุ่มสามมุมแล้วก็มารักในรอยแค้น
ครับ
พอมาเรื่องที่สี่กุหลาบในเปลวไฟ
ครับ
ว้ากูเจ๋งทำอะไรออกมาคนก็ต้องชอบ ก็ทำแบบไม่ละเอียดตัวละครมันก็ไม่มีเหตุผล
อืม
หรือว่าไอ้ความ suspense ที่เราอยากจะได้มันก็ไม่ถึงหรืออะไรต่างๆเนี้ยแล้วเราก็ เราก็เลยเรียนรู้ว่าเฮ้ย ที่เขาบอกว่าอีโก้เนี่ยนั่นแหละคืออีโก้
จำได้เลยว่าละคร Exact เนี่ยช่วงแรกนี่คือละครเขาบอกว่ามันดูยากมาก ต้องปีนบันไดขึ้นไปอยู่ชั้นที่เจ็ดถึงจะดูรู้เรื่อง
จริงเหรอ
หลังๆมาเริ่มปรับมากขึ้นมันเริ่มตลาดมากขึ้นเริ่มแมสมากขึ้นตบตีกันมากขึ้นอะไรก็ได้ให้ชาวบ้านเปิดแช่แล้วไม่เปลี่ยนช่อง
ผมก็รู้ว่าว่าว่ามีหลายคนที่เหมือนกับว่าเคยชื่นชมเออทำให้มันแปลกมันใหม่ แล้วก็พอพอหลังจากนั้นประมาณสัก แปดปีเก้าปีสิบปีก็เริ่มรู้สึกว่าโห อกหักผิดหวังแล้วก็แบบว่าทำไมมาตลาดมากขึ้นทำไมอย่างนี้เอ้ยไม่อยากดูละไม่ไม่ไม่เอาไม่ไม่ชอบละอะไรประมาณอย่างนี้ผมอยากจะบอกว่าลองเอาละครสิบปี ยี่สิบปีที่แล้วของ Exact เปิดดูแล้วมาฉายในตอนปีพศนี้สิคุณคิดว่าจะสู้ใครได้ มันมันต่างกันนะครับเวลาผ่านไปมันต่างกันมากนะครับ พฤติกรรมคนดูก็เปลี่ยนไป
อืม
แล้วแล้วแล้วถ้าเผื่อวันหนึ่งที่เราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันอาจจะ เออมันอาจจะ ตบตีซะจนบางทีเราก็เบื่อไงเฮ้ยเราขอ เราขอลองใหม่ๆมั่ง เราขอลองอีกแบบนึงมั่ง เดี๋ยวปีนี้ คุณจะเห็น
ผมเองจริงๆประสบการณ์ผมน้อยมากเพราะฉะนั้นผมจะจะไม่รู้เลยว่าบางอย่างมัน มันเป็น เป็นเรื่องที่เราก็ไม่ได้คิดเวลาตอนที่เราจะจะแสดงแต่ว่าพอพี่บอยอธิบายตรงจุดบางจุดนิดเดียวเองครับมันสามารถทำให้การแสดงฉากนั้นผ่านไปได้ด้วยดีคือทำให้เราเข้าใจบทได้ดีมากขึ้น
ถ้าผมนึกย้อนกลับไปเนี่ยกว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ย ผมต้องบอกให้เลยว่าประตูแรกที่ผมผ่านเข้ามา อย่างเป็นทางการสู่วงการบันเทิงก็คือ บ้านของ Exact กับละครเวทีเรื่องวิมานเมือง อันนั้นก็คือ ละครเพลงเรื่องแรก
งานนี้ต้องมีภาพมายืนยันครับถึงแม้จะทำให้ผมรู้สึก อายเป็นอย่างมากก็ตามที
เอาใจฉัน ไหน ว่ามี
นี่แหละครับคือผลงานการแสดงชิ้นแรกของวู้ดดี้ละครเวทีเรื่องวิมานเมืองซึ่งเป็นละครเวทีเรื่องแรกของ Exact ด้วย ถือว่าเป็นก้าวแรกในการเข้าสู่วงการบันเทิงของผมที่หลายคนอาจจะไม่รู้มาก่อน จากวันนั้นมีเรื่องบางอย่างนะฮะที่ค้างคาใจวู้ดดี้มานานกว่า สิบสี่ ปีที่ผมไม่เคยพูดเรื่องนี้ ให้ใครฟัง
มันเป็นความสุขที่ได้เล่นละครเวที แต่วันนั้นผมถามตัวเองมาตลอดว่าทำไมเราถึงต้องเล่นเป็นตัวร้าย เราจะได้เป็นโทษนะครับไฟสูงนิดนึงคือได้เป็นตัวนำตัวอื่นเพื่อนพระเอกได้ไหมทำไมหน้าเรามันเป็นตัวร้ายทำไมพี่บอยต้องให้เราเล่นเป็นตัวร้ายและที่หนำซ้ำครับคุณผู้ชมก็คือว่ามันมีอยู่สององค์ในละครเวทีดันตายองค์แรกแต่ต้องมาเป็นศพในองค์ที่สองผมกลับบ้านผมร้องไห้ทุกวัน จากละครเวทีเรื่องนี้ว่า เขาเห็นค่าเราแค่นี้หรือ แต่ แต่พอหลังจากเล่นเสร็จ หลังจากประเมินทุกอย่าง แล้วก็เข้าใจว่าจังหวะชีวิตของคนเราเนี่ย มันไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะได้วันนั้น แต่ไม่มีวันนี้ บางคนอาจจะไม่มีวันนั้น แต่มีวันนี้ ผมผมต้องขอบคุณพี่บอยมาก ที่วันนั้นเนี่ยคุณให้บทเรียนนั้น ยิ่งใหญ่สำหรับผมผม คุณให้ความอดทน ให้ผมมีความอดทน เพราะถ้าไม่มีวันนั้นเนี่ย ผมจะไม่มีวันดิ้นรน ผมจะไม่มีวันดิ้นรนในการ เป็นนักแสดงหรือเป็นคนในวงการที่ที่ดีขึ้น มีความตั้งใจทำงานที่มากขึ้น ผลักดันให้ตัวเอง มีผลงาน แล้ววันที่เล่นวิมานเมืองเสร็จผมบอกว่าถูกนะ เราจะต้องเข้ามาในวงการบันเทิง และพิสูจน์ให้ถกลเกียรติวีรวรรณเห็นให้ได้ ว่าเราเอง ก็มีค่าเหมือนกัน เราเอง ก็สามารถอยู่ในวงการนี้ได้เหมือนกัน และผมเชื่อว่า คุณเห็น แต่คุณ ปล่อยให้เรา ลองไปหา ใช่ไหมพี่บอย
ทำไมเราจะไม่เห็นค่า คุณร้องเพลงโคตรเพราะเลยวู้ดดี้มีใครรู้ไหมครับ วู้ดดี้ร้องเพลงเพราะมากนะ โดยเฉพาะเพลงที่เป็น musical วู้ดดี้ร้องเพราะมากและเป็น ไม่ค่อยมีคนในประเทศไทยที่ร้องได้แบบวู้ดดี้นะ อย่างที่คุณบอกว่า ด้วยโอกาส ด้วย timing คนที่ไม่ได้ประสบแปลว่าคุณไม่เก่ง แต่มันอาจจะแปลว่าคุณมาผิด timing หรือว่าคุณคุณ timing คุณยังไม่ถึงก็ได้จะบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จได้ทุกวันนี้ ดวงมีส่วนไหมมีมากเพราะดวงมันก็คือความสามารถที่มาตรง timing ที่ถูกต้องมาในเวลาที่ถูกต้อง
แต่ผมจะบอกพี่บอยว่าช่วงเวลาสั้นๆในชีวิตช่วงนั้นเนี่ยถึงแม้มันจะไม่กี่เดือน แต่มันเป็นช่วงชีวิตในวงการที่ผมโคตรมีความสุขที่สุด และผมได้อะไรเยอะมากและขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้จริงๆ
นี่เราแปลกใจมากนะว่าวันนั้นวู้ดดี้รู้สึกอย่างนั้น นะครับเรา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 เมื่อกี้เราค่อนข้างตกใจอยู่เหมือนกันแต่ผมว่า มันดีจังเลยกับ เพราะว่าอันนี้คุณจะเป็นบทเรียนให้กับ คนอีกหลายๆคน ที่อยากจะเข้าวงการนะ
ผมบอกได้เลยเลยครับว่าผมคงไม่มีวันนี้หากขาดประสบการณ์จากการเรียนรู้จากคุณบอยที่ทำให้ผมฮึดสู้และพิสูจน์ตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
เรื่องที่พี่โดนดุก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของ ก็มีเรื่องของการการแสดงบ้างนะครับ การแสดงแล้วก็ในเรื่องของ การผิดพลาดผิดคิวอะไรเงี้ยในเรื่องของซีนที่สำคัญสำคัญ ที่คนอื่นต้องเป็นอารมณ์บ้างไปเลยบ้างเราก็ดันไปผิดคิวพอดีในขณะที่ซีนเขาต่อเนื่องมากันแล้วไปผิดที่เรา ตอนนี้ไม่ค่อยโดนดุนะเพราะว่าเริ่มที่จะจูนแล้วเข้าใจมากขึ้นแล้วก็พี่บอยก็ค่อนข้างที่จะใจเย็นมากขึ้น มีเหตุผลมากขึ้น เขาคุยกันรู้เรื่องมากขึ้น เข้าใจกันง่ายขึ้น
ผมว่าเด็กทุกคนที่เข้ามาสู่ชีวิตของถกลเกียรติอยากเป็น somebody เหมือนเพลงของบี้เลยจริงๆ <laughs> ทุกคนอยากเป็นลูกรักของถกลเกียรติหลายครั้งที่เขาบอกว่าคุณจะ อาจจะมีสองมาตรฐานเลือกปฏิบัติกับนักแสดงคนหนึ่ง จะรักเด็กคนนี้มากแล้วก็ push บี้ชัดเจนมากยอมรับไหมครับบางทีเรา favor บางคน
ยอมรับ แต่ ผมจะบอกว่าความพิเศษนั้น มันมาจากไหน
อีกสักครู่มาฟังกันแบบเต็มๆครับ เพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่วู้ดดี้เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศสงสัย และรอคำตอบจากปากของบอยถกลเกียรติ
คุณกับปริมเนี่ยอย่างที่เรารู้กันคือรักกันมากอย่างวันนี้มีลูกลูกถึงสองคน แต่ไอ้เรื่องเกมมันก็ยังพูดไม่เลิก
แล้วมาดูกันว่าเรื่องอะไรที่ทำให้ผู้กำกับคนนี้ถึงกับหลั่งน้ำตา